สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับ ก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับ ห่างจากแยกบางสีทองมาประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ ก็จะเจอกับร้านนี้นะครับสุกี้ผัดนายขวดนะครับ ก็ที่ชื่อว่าสุกี้ผัดนะครับ คือร้านนี้นะครับ เมนูแห้งนะครับ เขาจะผัดกระทะเหล็กนะครับ ร้อนๆผัดกันสดๆใหม่ๆ จานต่อจานนะครับ เพื่อนๆนี่ครับ แบบนี้เลยครับเพื่อนๆ ไฟลุกท่วมไฟอย่างแรงผัดแบบรวดเร็วคล่องแคล่วนะครับ จานหนึ่งนะครับ ไม่ถึง ห้า นาทีอย่างไวครับ ทั้งเสียงกระทะนะครับเพื่อนๆ แล้วก็บรรยากาศร้านนะครับ อื้อหือ แค่เห็นบรรยากาศก็สัมผัสได้เลยนะครับ ว่าอร่อยแน่นอนนะครับ ดูครับ ผัดกันไฟลุกท่วมแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆ และที่สำคัญนะครับ เครื่องแน่นๆ อิ่มอร่อยจุใจ ธรรมดาแค่ ห้าสิบ บาทนะครับ และพิเศษ หกสิบ บาทเท่านั้นเอง หรือจะเป็นเมนูแบบรวมมิตรพิเศษนะครับ ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบ บาท ทั้งผัก ทั้งวุ้นเส้นร้านนี้คือให้เยอะมากๆครับเพื่อนๆ สามารถปักหมุดมาได้เลยนะครับ ที่ร้านสุกี้ผัดนายขวดนะครับ ถนนบางกรวยไทรน้อย แยกบางสีทองนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับเพื่อนๆ ร้านนี้นะครับ เปิดขายช่วงเย็นนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น นะครับ ไปจนถึงประมาณ สี่ทุ่มนะครับ ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับเพื่อนๆ มีที่จอดรถอยู่ด้านหลังร้านนะครับ ขับมาเรื่อยๆนะครับ เห็นป้ายไฟนะครับ สุกี้ผัดนายขวดนะครับ เลยร้านมานิดนึงนะครับ จะมีซอยเล็กๆเข้าไปจอดรถได้เลยครับ เมื่อจอดรถเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆเดินออกมานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ถ้ายังไม่มีโต๊ะนะครับ ให้ไปสั่งเมนูอาหารไว้ก่อนเลยครับ เพื่อนๆระหว่างรอโต๊ะ นี่ครับ โต๊ะนะครับ จะมีทั้งด้านหลังร้านนะครับ และด้านในนะครับ เพื่อนๆ และร้านนี้นะครับ ลูกค้าเข้าร้านตลอดครับ เพื่อนๆตั้งแต่นั่งรออาหารนะครับ ไม่เกิน สิบ นาทีนะครับ ได้อาหารเรียบร้อยครับ ผัดกันแบบไม่พักเลยครับ เพื่อนๆลูกค้าเข้ามาไม่พักเลยครับ กลิ่นนี่หอมมากๆ กลิ่นหอมกลิ่นกระทะนะครับ เพื่อนๆ ร้านนี้เขาจะใช้การเผากระทะก่อนนะครับ จากการสังเกตนะครับ เขาจะใช้น้ำมันนะครับ ราดไปที่กระทะให้กระทะมันร้อนๆกระทะ และถึงจะเอาอาหารลงไปผัดนะครับ เพื่อนๆ จึงทำให้ได้อาหารที่แบบร้อนๆ หอมๆ ผัดสดๆ ใหม่ๆ ไฟลุกท่วมแบบนี้ครับเพื่อนๆ น่ากินมากๆ ทั้งวัตถุดิบต่างๆนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวน้ำซุปนะครับ เขาเป็นน้ำสต๊อกนะครับ ตุ๋นนะครับจนมันได้น้ำซุปที่มีความหอมหวาน กลมกล่อมนะครับจากการเคี่ยวซุป และอีกหนึ่งอย่างนะครับคือตัวน้ำจิ้มสุกี้ร้านนี้คือเข้มข้นมากๆน่าจะ หอมจากเต้าหู้ยี้นะครับแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆ เครื่องเทศต่างๆนะครับที่เป็นสูตรเด็ด ของทางร้านนะครับเพื่อนๆระหว่างรอก็กลิ่นกระทะโชยมาคือหอมมากๆครับเพื่อนๆนี่ครับ ร้านนี้นะครับก็เปิดขายมาไม่นานนะครับแต่ลูกค้าแน่นทุกวันครับเพื่อนๆก็สำหรับเพื่อนๆที่หิวดึกนะครับแนะนำร้านสุกี้ผัดนายขวดเลยครับเพื่อนๆอย่างเด็ด อร่อยเข้มข้นแถมราคาเบาๆกินอาหารเบาๆดีต่อสุขภาพนะครับเมนูผักแน่นๆแบบนี้ ตัวผักนะครับเพื่อนๆมีทั้งผักกาดขาว ต้นหอม ผักบุ้ง อย่างเยอะครับเพื่อนๆและให้เยอะมากเนี่ยครับสำหรับชามนี้นะครับก็สั่งมาเป็น สุกี้รวมมิตรนะครับเป็นแบบน้ำนะครับพิเศษเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเอง ในหนึ่งชามนะครับก็จะประกอบด้วยเนี่ยครับเพื่อนๆ กุ้งตัวใหญ่ๆมาแบบนี้เลยนะครับสดๆเนื้อเด้งๆหวานๆ กุ้งเนี่ยดูไม่ยากนะครับถ้าเนื้อเด้ง หัวแน่น เวลาเคี้ยวแล้วมันจะหวานๆกรุบๆนะครับเนื้อยังสดอยู่นะครับเพื่อนๆนี่และร้านนี้นะครับมีแมงกะพรุนให้ด้วย มีทั้งแมงกะพรุนนะครับแล้วก็ตัวปลาหมึกกรอบครับปลาหมึกดองครับเพื่อนๆ และก็มีปลาหมึกสดนะครับ ถ้าเป็นรวมมิตรนะครับก็จะมีให้ตัว หมูด้วยนะครับหมูหมัก นี่ครับแล้วก็มีไก่หมักด้วยครับ อย่างเยอะนะครับสำหรับชามนี้เจ็ดสิบบาทให้เยอะมากๆ นี่ครับรวมเครื่องมาแบบนี้แน่นๆเต็มชามเลยครับ และน้ำซุปนะครับเข้มข้น ซดแล้วมันชุ่มคอชื่นใจอร่อยมากๆนี่ครับแล้วดูตัวน้ำจิ้มครับเพื่อนๆนี่ครับ อื้อหือ เข้มข้นมากๆดูความเข้มข้นนะครับ อร่อยมาแบบไม่ต้องปรุงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทานรสจัดนะครับ น้ำจิ้มนะครับ ขอเพิ่มได้ตลอดนะครับเพื่อนๆนี่ครับ น้ำจิ้มเขามีความเป็นแบบอะไรอ่ะครบรสนะครับมีทั้งหวานมันเค็ม ครบรส มีเผ็ดนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆและหอมตัวเต้าหู้ยี้นะครับเพื่อนๆอร่อยมากๆครับนี่ครับเพื่อนๆเนี่ยขนาดราดลงไปที่ตัวไก่นะครับ คลุกเคล้ากับน้ำซุปแล้ว ตัวน้ำจิ้มสุกี้ยังติดแน่นอยู่เลยครับ เข้มข้นมากๆนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ แล้วตัวไก่นะครับ มาเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้หนาๆแบบนี้ครับ ไก่นะครับเขาผักจนมันแบบนุ่มนะครับ เนื้อมันไม่หยาบกระด้างนะครับ มันนุ่มๆ เคี้ยวแล้วมันเด้งสู้ฟันอร่อยมากๆนะครับเพื่อนๆ ส่วนตัววุ้นเส้นนะครับ เหนียวนุ่มเด้งๆ วุ้นเส้นต้องแบบนี้นะครับ ไม่อืด มันจะกรุบกรึบนะครับเพื่อนๆ และเมนูหมูนะครับ หมูหมักนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เป็นเมนูโปรดผมเลยนะครับ หมูหมัก แผ่นใหญ่ๆ เวลาเคี้ยวแล้วมันได้อรรถรสในการทานมากๆครับ มันเต็มปากเต็มคำ และเขาหมักได้แบบ ตัว เครื่องเทศเครื่องปรุงต่างๆ มันหอม เวลาเคี้ยวแล้วมัน ระเบิดครับ มันแตกตัวอยู่ในปาก โอ้โห มันได้อรรถรสในการทาน มากๆเลยครับเพื่อนๆครับสำหรับร้านนี้ สุกี้ผัดในขวด อร่อยครบรส ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านสุกี้โปรดผมเลยนะครับ นี่ครับ แล้วดูตัวน้ำซุปเข้มข้นมากๆ เนี่ยแล้วผักนะครับ ผักนะครับ ร้านนี้เขาแบบลวกได้สุกกำลังดีนะครับ ไม่เละกำลังกรอบกำลังน่าทานเลยครับเพื่อนๆ สีสันหน้าตาสวยงามมากๆ นี่ครับปลาหมึกนะครับ น่าจะใส่ให้ชามละหนึ่งตัวเลยนะครับ ก็มีครบนะครับ ทั้งหนวด ทั้งตัวและหางนะครับ เพื่อนๆนี่ครับ และปลาหมึกดูแล้วสดแน่นอนนะครับ ดูจากเนื้อนะครับ เพื่อนๆดูครับ ยังเด้งอยู่แบบนี้เลยนะครับ สียังสวยไม่คล้ำนี่นะครับปลาหมึกสดๆต้องเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ ตบท้ายด้วยตัวแมงกะพรุนกรุบกรอบโอ้โห เด็ดมาก เวลาไปนะครับ อีกหนึ่งเมนูแนะนำเลยนะครับ คือตัวแมงกะพรุนนะครับเพื่อนๆ ผัดกับผัก เขาเรียกเกาเหลาแมงกะพรุนโคตรอร่อยครับเพื่อนๆ ต่อด้วยตัวเมนูสุกี้แห้งนะครับเนี่ยครับทีเด็ดของร้านนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เป็น signature ของทางร้านเลยนะครับ คือตัวสุกี้แห้งเนี่ยนะครับ เขาจะผัดใหม่ๆ สดๆ ใหม่ๆ ควัน ไฟลุกท่วม นี่ครับ ผัดมาร้อนๆ ราดตัว น้ำจิ้มสุกี้ไปข้างบนนะครับ นี่ครับ ปริมาณนี่คือแบบ เยอะอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ทั้ง เนื้อสัตว์นะครับที่ให้มาหลายชิ้นเลยทีเดียวเชียวสำหรับสุกี้แห้งชามนี้นะครับ ก็เป็น หมูนะครับ เมนูหมูผัดแห้งนะครับเพื่อนๆนี่ครับ แห้งจริงๆแบบเครื่องปรุงเครื่องเทศซึมซับไปในเนื้ออาหาร หอมกลิ่นกระทะ คุ้งๆเวลาเคี้ยวแล้วมันแตกตัวอยู่ในปากโอ้โห อย่างเด็ดนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ตัวเครื่องเทศเครื่องปรุงต่างๆ นี่ครับ เข้าไปในเนื้ออาหารนะครับ นี่อันนี้เป็นตัวไก่นะครับ ร้านนี้นะครับ มีทั้งไก่เนื้อล้วนนะครับ แล้วก็ไก่แบบนี้นะครับ เป็นแบบ ชิ้นหนาๆนะครับ แล้วติดหนังหน่อยๆ ผมยังชอบเลยครับ ไก่แบบนี้ นี่ครับเพื่อนๆ จิ้มกับน้ำจิ้ม อื้อหือ น้ำจิ้มเด็ดจริง อร่อยมาก น้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มสดๆใหม่ๆ มันอร่อยแบบนี้มัน ตัวเต้าหู้ยี้มันจะหอมออกมานะครับ หอมกำลังสวยเลยครับเพื่อนๆ ไม่ ไม่ ไม่เยอะจนเกินไปนะครับ กำลังดีเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ แล้วก็ตัวเส้นนะครับ ผัดได้กำลังดีเลย ผักนี่กำลังกรอบเลยครับเพื่อนๆ และตัวน้ำจิ้มนะครับ ตัวซอสเครื่องปรุงต่างๆ เคลือบที่ตัวเส้นและตัวผัก โอ้โห เป็นความอร่อยที่ละมุนกลมกล่อมมากๆครับเพื่อนๆ นี่ครับ สั่งกลับบ้านนะครับ ของดีของอร่อยก็ต้องเอามาเป็นสต็อกนะครับเพื่อนๆ เช้ามาอุ่นยังอร่อยเหมือนเดิมอยู่เลยครับเพื่อนๆ ก็ ใส่ถุงนะครับ ราคาเดียวกับที่ร้านนะครับ ธรรมดา ห้าสิบ พิเศษ หกสิบ บาท ทั้งเมนูน้ำและแห้งนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ยังอร่อยเหมือนเดิมครับ เช้าอุ่นในไมโครเวฟ ผักยังกรอบยังอร่อย คือเขาผัดมาได้แบบดีมากๆครับเพื่อนๆ ผักนี่ไม่เละจนเกินไป กำลังกรอบ กำลังสวย กำลังเคี้ยวอร่อยๆเลยครับเพื่อนๆ และปริมาณนี่คือเยอะมากๆ และน้ำจิ้มนะครับ ให้มาอย่างละสองถุง มาเติมวุ้นเส้นที่บ้านเพิ่มได้เลยนะครับเพื่อนๆ ให้เยอะมากๆครับเพื่อนๆ นี่ครับ ก็เป็นเมนูสุกี้ร้านที่ ทำอาหารได้ดีนะครับ แล้วก็วัตถุดิบที่ใช้เนี่ย ทั้งผัก ทุกอย่างนะครับ ทั้งมีทั้ง ผักบุ้ง ผักกาดขาว ตั้งโอ ต้นหอม เลือกใช้ผักได้สดสะอาดนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เมนูเนื้อสัตว์เนี่ย สดๆ ทุกอย่างทุกรายการเอามาปรุงอาหาร รวมๆแล้วนะครับ อร่อยมากๆครับเพื่อนๆ งานดีมีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ สำหรับร้าน สุกี้ผัดนายขวด ถนนบางกรวยไทรน้อย แยกบางสีทองนะครับเพื่อนๆ ก็สามารถปักหมุดไปได้เลยนะครับ ร้านนี้เปิดขายรอบเย็นนะครับเพื่อนๆ สายดึก ถ้าหิวดึกนะครับ เชิญได้นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปที่ผมทำนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้น ก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ